อันธพลไอราวันครับ
เล่นอะไรดี เราว่า
ไอราวัน
เล่นน้องบอด
พอพยายามจะ
เราจะได้จุก
เนี่ยครับ ความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆ
ดูว่าเราจุกกากแค่ไหน
พอรวมกันมันก็เป็นแผลใหญ่แผลหนึ่งเลยครับ
<laughs> เราไม่มีอันนี้ด้วยนะ
ความไม่ต่อเนื่องของเราด้วยในการทำเกมรุกครับ
ไม่มี
เรื่องของการเชื่อมเกมมาด้วยนะครับเอราวัณเนี่ยเป็นหนึ่งทักษะที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วครับแต่ว่าการเล่นร่วมกันกับเพื่อนเนี่ยก็ก็เป็นสิ่งสำคัญนะฮะ
ลุกเอง ตอนเปิดประตู รอรอรอ
ดูว่าโบจายะจะจูนอย่างไรครับ
รอรอ รอฮันเตอร์
แล้วเหลือนาทีเดียวนะครับในการทดเวลา คนอะไรครับ
มาแล้ว
เข้าไปหลุด คนที่ไม่เจอบอลด้วยครับ
Let's go.
บอลแถวสองตัดกลับมาธนาวุฒิเอาครับธนาวุฒิโพชัยธนาโอ้โหธนาวุฒิ
ใจร้อนเลยครับคือคือพอเขาตัดบอลได้เนี่ยเงยหน้าไปไม่มีใครอยู่ในกรอบเลยครับมีสยามอยู่ประคองไว้แต่ก็โดนประกบครับก็ต้องเลือกจบสกอร์นะครับแต่ว่า ยิงไม่ดี
แล้วตอนนี้อาจจะต้อง
มาแล้ว
คิดถึง
น้องบอด
เรื่องของการเปลี่ยนตัวด้วยนะ
ดูว่าเราจะได้จุกไหม
พี่โดออกจากตัวจะจะจะดึงสตินักเตะกลับมาอย่างไรครับ
เราว่านั่นไง
รายละเอียดเล็กน้อยๆครับ
ไอวี่
สมาธิในเกมรับครับ
จุกได้จุกแน่นอน ได้จุกแน่นอนไม่ต้องห่วง
เรากำลังจะครบห้านาทีนะครับในการทดเวลาครึ่งแรก ดูจากตรงนี้ก็
เราก็ปั่นล่อไปเลย
ไม่น่าจะมีการต่ออะไรเพิ่มเติมนะครับ
แจ็คกับไอวี่
น่าจะ
ชุดสุดท้ายนะ
สุดท้ายในการบุกลูกไปหนึ่งช็อต
เด
บอลครึ่งแรกไม่ทันแล้วครับเรียบร้อยครับ
เพื่อน อ๋อเพื่อนเพิ่งมา
จบ สิบห้านาทีแรกนะครับทีมชาติไทย ยูสาม
น่าจะเน็ตหลุดเหมือนกัน
ตามหลังฮ่องกง ยู สาม อยู่ศูนย์ประตูต่อสามนะครับ
เพราะเกมนี้เน็ตหลุดบ่อย <laughs> เพื่อนน็อกไปแล้ว
ฮ่องกงได้สองประตูจากแมทธิวลุกนะครับโทนี่พินโตแล้วก็จุนฮกเอียงนะครับทำให้จบครึ่งแรกครับไทยตามหลังอยู่
ช่วยด้วยทุกคน เราจะเป็นไรต่อไปหรือไม่
ศูนย์ต่อสามครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับแล้วเดี๋ยวกลับมาชมไฮไลท์ในครึ่งแรกครับ
ให้ไปไล่คุณหมอนะ เขาอยู่ตรงวาร์ป เราเคาะไปหนึ่งที ฉันว่าฉันจะไม่โดนไร ไอวี่วาร์ปไปโน้นแล้ว ไปดีกว่า เราจะปั่นปั่นปั่นจักรยาน
สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ฟลุกเฟรนดี้นะครับที่แมนยูคอร์เนอร์เด็กผีมาคุยกันนะครับอ่ะวันนี้เช้าอันสดใสครับวันนี้เราเจอกันในวันพุธนะฮะพุธที่สี่มิถุนายนครับที่บอกว่าสดใสก็คือ
เราจะปั่นไปเรื่อยๆ แป๊บเดียวได้สี่พันแล้วทุกคน มีคนช่วยเพื่อนแล้ว
เมื่อคืนที่ผ่านมาครับเชื่อว่าทุกคนเห็นฟีดข่าวหมดแล้วนะฮะกับข่าวของบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะฮะวันนี้เราขยายความเรื่องของกัปตันเดอะหนวดของเราเยอะๆหน่อยก็แล้วกันนะฮะมาอวยเดอะหนวดซะหน่อย
อ้าว เพิ่งเห็น มาไม่ให้ซุ้มให้เสียง
นะฮะกับการตัดสินใจในครั้งนี้นะครับ เงินทองไม่ใช่สิ่งที่เดอะหนวดต้องการณตอนนี้นะครับแต่สิ่งที่เขาต้องการคือความสำเร็จในการเล่นในระดับสูงในยุโรปต้องใช้คำนี้
คุณหมอมาแล้วมารักษา บุรุษไปรษณีย์ด้วย เคาะไปหนึ่งที
ดังนั้นการที่เขาตัดสินใจจะไปอัลฮิลาลนะครับนั่นคือเหตุผลเรื่องของการที่เขาต้องการที่จะยังคงอยู่ในเวทีฟุตบอลยุโรปในระดับสูงอยู่และที่สำคัญนั่นคือการช่วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับโปรเจกต์ระยะยาวนะครับกับโปรเจกต์ของการสร้างทีมใหม่นะครับในยุคของรูเบอโมริมนะครับวันนี้เดี๋ยวเราขยายความเรื่องของ
ปั่นต่อ ไม่มีใครช่วยเพื่อน ไม่มีใครช่วยเพื่อน ทำไงดีทุกคน ทุกคนต่างหน้า
บรูโน่เยอะๆหน่อยก็แล้วกันครับกับการตัดสินใจในครั้งนี้รวมถึงเราลองมามองภาพกันสักหน่อยฮะว่าเมื่อบรูโน่อยู่กับทีมต่อแล้วเนี่ย
ต่างตา ปั่นกันหมดเลย เราก็อยากช่วยเพื่อนนะแต่เราเป็นตัวปั่น
อะไรจะเกิดขึ้นบ้าง สำหรับ line up นะครับสำหรับความสัมพันธ์ของบรูโน่ที่มีต่อทีมนะครับการมีบรูโน่อยู่จะเป็นอย่างไรก็ต้องบอกว่าถือว่าเป็นข่าวน่ายินดีนะครับอย่างที่ผมเคยคุยกับทุกคนไปนะครับถ้าสมมุติว่า
น้ำมันไก่ด้วย ไปคุยโทรศัพท์ดีกว่า
บรูโน่ตัดสินใจไปเอาฮิลาจริงเราก็ไม่โกรธก็ไม่ว่ากันเพราะว่ามันก็วินวินกันทั้งหมดนะครับบรูโน่ก็สามารถไปขุดเงินขุดทองได้นะครับในตะวันออกกลางในวัย
เอา มีคนต่อตั้งเยอะ ไปตัวอื่นก็ได้
สามสิบต่อ สามสิบเอ็ด นะครับได้เงินขนาดนั้นจะไปก็ไม่มีใครว่าสโมสรก็ได้เงินกลับมาเยอะด้วยนะครับแต่ถ้าบรูโน่
เพื่อนน็อกแล้ว เฮ้ย
ตัดสินใจอยู่กับทีมต่อนะครับก็หมายความว่าเราจะเดินไปด้วยกันต่อไป
เฮ้ย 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 มันจะไอ้นั่นนะมันจะไอ้นั่น
ครับก็ในโปรเจกต์ของการสร้างทีมใหม่ในครั้งนี้นะฮะจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมเล่าสู่กันฟังนะครับรวมถึง
ขอซื้อวิ่งไวก่อนค่อยไปจุก
วันนี้ผมมีข่าวตามหลังมาเรื่องของแบรนด์เอมิโมนะครับเกาะติดกันหน่อยนะครับเพราะว่า
ได้แล้วแคทเธอรีนยิงมัน <laughs>
เอมิโมก็เป็นหนึ่งในเรียกว่าอาวุธใหม่ถ้าได้มาจริงๆถ้า confirm กันจริงๆนะครับกับโปรเจกต์ระยะยาวในอย่างไรทำไมเอมิโมถึงเลือกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับวันนี้มีความเคลื่อนไหวมาฝากกันด้วย
นักบวชหญิงปั้นอยู่ตรงนั้น นักบวชหญิงอีกคนล้มไปแล้ว
รวมถึงเรื่องของ เจดอนซานโชแล้วก็องเดโอนาน่าฮะวันนี้มีมาฝากกันเยอะเลยนะฮะมาคุยกันในคลิปคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด
เคาะไปหนึ่ง
subscribe ให้นะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปจากช่องของ
ใครจะไปช่วยเพื่อน
Food Family ครับ
ไปช่วยเพื่อนทันไหมเนี่ย ไม่มีใครช่วยน้องบอดช่วยเอง ไปช่วยเพื่อน
อ่ะมาครับทุกคนครับมาคุยกันเรื่องของบรูโน่
แล้วหันเฝ้าคู่ด้วยไง
เฟอร์นันเดสครับคุยกันยาวๆไปนะฟินๆกันไปในวันนี้นะฮะแต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะคุยกันนะครับขออนุญาตฝากเอาไว้หน่อยนะครับฝากร้านค้านะครับของ
ทำไงล่ะทีนี้ มาแล้วจ้า
Warrix นะนะครับตอนนี้
ฮะ
ทีมชาติไทยกำลังจะมีโปรแกรมในการแข่งขันนะครับชุดประจำฟีฟ่าเดย์นะครับเดี๋ยววันนี้มีอุ่นเครื่องด้วยนะทั้งชุดใหญ่แล้วก็ชุดเล็กนะครับแล้วก็เดี๋ยว
อ้าวกดไม่ติด ทารีนยิงมันไปแล้ว กดไม่ติดอ่ะ
จะมีเกมฟุตบอลคัดเลือกของเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนะครับดังนั้นใครยังไม่มีเสื้อผ้าทีมชาติไทยเวอร์ชันล่าสุดของ
โอ้ โอ้
Warrix นะครับก็เสื้อผ้าทีมชาตินะครับจะเสื้อ oversize
มือลื่นทุกคน
กลับมาแล้วนะกับบรรยากาศการเชียร์ทีมชาติไทยนะครับเข้าไปในลิงก์
แต่กดไม่ติด
product ที่ผมปักเอาไว้ให้นะครับ
ได้แล้วเราเจ็บสองแล้ว
ด้านซ้ายล่างจอนี้นะครับเข้าไปตรงที่ผมวงไว้ให้นะครับไปดูในลิงก์
เราจะตุยเย่เอานะ
product ได้เลยนะครับจากช่องของทางฟุตแฟมนะครับที่ co กับทาง Warrix เนาะนะครับใน Official ของทาง Shopee นะครับเป็นหนึ่งในช่องทางการสนับสนุนฟุตแฟมด้วยแหละนะครับกับช่องทางในการสนับสนุนสินค้าครั้งนี้นะครับ
แล้วน้องบอด ดื่มแอลกอฮอล์ไม่ได้ เลยต้อง เข็มฉีดตูด
รวมถึงนะครับท่านใดนะครับที่สนใจสมัครเป็นสมาชิกของช่องของฟุตแฟมห้าสิบบาทต่อเดือนนะครับ
เข็มฉีดตูดอยู่ไหน เราก็
ผมมีสิทธิพิเศษเล็กๆน้อยๆมอบให้ครับสำหรับการที่
ซื้ออันนี้ไปด้วยเลย จะได้เข็มฉีดตูด
จะสามารถดูคลิปได้ก่อนใครนะครับสำหรับสมาชิกของ
ใช้ได้หนึ่งอันพอดี
Food Family นะครับขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับสมาชิกช่องกว่า ยี่สิบ กว่าคนขอบพระคุณมากๆนะครับขอบพระคุณจริงๆนะครับทุกคนเลยนะครับผมซาบซึ้งมากๆนะฮะ
ไม่มีคนเล่นด้วย
อ่ะมาครับมาคุยกันครับ
เลยต้องเล่นคนเดียว
วันนี้ผมชวนทุกคนคุยเรื่องของบรูโน่ก่อนเพื่อนเลยนะครับวันนี้ก็คงจะขยายความกันเยอะหน่อยแหละนะครับจากข่าวคราวที่มีออกมาเมื่อวาน ฟาบริโซ โรมาโน่เนี่ยเขาใช้คำว่าบ้าคลั่งเลยนะครับสุดบ้าคลั่งสุดบ้าคลั่งก็คือข้อเสนอสุดบ้าคลั่งจากสโมสรอัลฮิลาล
เพื่อนปั้นอยู่นู้น เราก็ปั้นอยู่นี่
อ้างอิงจากฟาบริโซ โรมาโน่บอกว่าบรูโน่ เฟร์นันเดสเนี่ยปฏิเสธนะครับ ข้อเสนอสุดบ้าคลั่งของสโมสร อัลฮิลาลในลีกซาอุดิอาระเบียนะครับโดยที่บรูโน่ยืนยันว่าต้องเขาต้องการเล่นใน
นักบวชยิง
ยุโรปแล้วก็เล่นในระดับสูงต่อไปนะครับซึ่งการตัดสินใจในครั้งนี้เกิดขึ้นท่ามกลางข่าวลือต่างๆที่แพร่สะพัดออกมาเกี่ยวกับตัวของบรูโน่ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับก็เท่ากับว่าหมายความว่าบรูโน่ไม่ต้องการอยู่ต่ออัลฮิลาล
โอ้โดนไล่ แต่แจ็คก็ไล่ นักบวชหญิงอีกคนหนึ่ง
จริงๆแล้วมีบทสัมภาษณ์ตามมาด้วยนะครับที่เขาก็พูดถึงโปรเจกต์ในการพูดคุยกับทางสโมสรนะครับ รูเบน อโมริมไม่ต้องการให้บรูโน่ย้ายทีม
Forward ไปช่วยเพื่อนอยู่
ก็ชัดเจนมากคืออโมริมมันก็เริ่มจากตัวโค้ชนี่แหละคือบรูโน่ก็บอกว่าถ้าเกิดว่าโค้ชบอกว่าโอเค
เราก็ปั่นไปเรื่อยๆสองเครื่องสุดท้าย ใกล้แล้วทุกคน
ผม จะสร้างทีมใหม่ผมไม่เอาแล้วผมจะเปลี่ยนทีมใหม่เลยนะครับดังนั้นคุณมีสิทธิ์ที่จะย้ายได้เลยอะไรแบบนี้ถ้า
ใกล้ถึงความจริงแล้ว อาจารย์แจ็คมาไล่มาไล่เครื่อง
ถ้ามันมีไฟเขียวเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยก็เท่ากับว่าบรูโน่คือบรูโน่เขาให้สัมภาษณ์ลักษณะแบบนี้มาเรื่อยๆแล้วนะครับเราน่าจะจำบทสัมภาษณ์ของบรูโน่กันได้อยู่นะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเมื่อถึงเวลาที่
Forward ช่วยนักบวชหญิงดีมาก เราก็ปั่นไปเรื่อยๆ
สโมสรไม่ได้ต้องการเขาอีกแล้วเขาก็คงจะย้าย
ทำไมต้องเนอร์
แต่ถ้าเกิดว่าสโมสรบอกว่ายังต้องการเขาอยู่ก็ไม่ไปไหนนะครับเขาพูดแบบนี้มาโดยตลอดความหมายประมาณนี้นะครับและที่สำคัญคือครั้งนี้เขาก็พูดในลักษณะแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับโดยมีชื่อของอโมริมมาเกี่ยวข้องด้วย
<laughs> มีคนไปมีคนไปช่วยเพื่อนแล้ว
นั่นก็คือว่าผู้จัดการทีมอย่างอโมริมไม่ได้ต้องการให้บรูโน่ย้ายทีม ดังนั้นสโมสรไม่ได้ต้องการให้บรูโน่ย้ายดังนั้นบรูโน่อยู่
เพื่อนบินแล้ว ไม่นะ
อ่า เรื่องมันจบลงที่เท่านี้เองนะครับก็ฟินกันไปนะครับฟินในที่นี้ก็คือว่า
เครื่องสามสิบงั้นเหรอ
แมนยูก็จะเดินทางเข้าสู่ยุคของอโมริมอย่างเป็นทางการนะครับในซีซั่นหน้านะครับด้วยการสร้างทีมขึ้นมาใหม่
แคทเธอรีนยิงมันไปเลย เอากดไม่ติด
ด้วยการประกอบร่าง ผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาซึ่งตอนนี้ได้ได้มาเทอุส คุนญ่าเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยที่มีบรูโน่เป็นหัวใจหลักเป็นแกนหลักแต่ต้องบอกว่าถ้าคุยกันหน้าตอนนี้
อาจารย์แจ็คมาแล้ว เอ้ย เออเขาคุยโทรศัพท์อยู่
ก็ยังอาจจะไม่สามารถพูดได้นะฮะว่าบรูโน่จะไปเล่นตรงไหนแบบแบบไร
ไอวี่
อันนั้นเราเอาไว้ในช่วง pre-season แล้วเราคงน่าจะได้เห็นภาพแล้วเนาะนะครับตอนนี้ก็ยังคงพูดไม่ได้แต่ตอนนี้
ไอวี่อยู่แถวนี้ ปันปันเก้าสิบสองแล้ว
ผมจะคุยถึงเรื่องว่า
เตรียมเครื่องแล้วสินะ
ถ้าบรูโน่อยู่ต่อ แล้วประโยชน์ตรงนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผมแจกแจงมาเล่าสู่กันฟังเป็น
งั้นเราเปิดกล่อง โอตา โอตา
ข้อๆแบบ
โอตา โอตา โอตาโอตา
การอยู่ต่อของบรูโน่หนึ่ง
ช่วยด้วยทุกคน
ผมเอาเรื่องของความเป็นผู้นำแล้วก็เป็นหัวใจเป็นกัปตันทีมของบรูโน่มาฝากกันก่อน
ฮะ ฮะ
ซึ่งเรื่องนี้เรารู้กันอยู่แล้ว
ฮะ
คือบรูโน่ไม่ใช่แค่นักเตะธรรมดาทั่วไปไม่ใช่นักเตะแค่แค่ใครก็ไม่รู้ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนะครับแต่เขาคือ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วอือ
ผู้นำของทีมเขาคือกัปตันทีมเขาอาจจะเป็นเดอะบนอาจจะเป็นเดอะโวยวายอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมว่าใน
แคทเธอรีนยิงมัน
ซีซั่นสองซีซั่นหลังเราจะเห็นความเป็นผู้นำของบรูโน่มันชัดมากขึ้นในฐานะของกัปตันทีมนะครับซึ่งภาพตรงนี้
ไปแล้วไม่มีไม่มีอันนี้ด้วย ไม่มี เอ่อ
มันถูกแสดงออก มาแบบค่อนข้าง
Borrowed Time Borrowed Time ไม่มี Borrowed Time
เยอะและชัดมาก ความเต็มที่ในทุกๆเกมการวิ่งไล่ล่าแบบไม่มีหยุดนะครับในขณะที่บางคนอาจจะหยุดแต่บรูโน่ไม่เคยหยุดนะครับแล้วก็เต็มที่ทุกครั้งนะครับและ
ไปแล้ว ไปแล้วทุกคน คุณหมอบ๊ายบาย
การอยู่ต่อของเจ้าตัวก็จะช่วยรักษาเสถียรภาพตรงนี้นะครับแล้วก็ขวัญกำลังใจของทีมด้วยในช่วง
น่าจะช่วยไม่ทันแล้ว ขอลักบี้แล้วกัน
เวลาที่ทีมเนี่ย
อุ๊ย
มีการเปลี่ยนแปลง
อุ๊ย
คือ
อุ๊ย กด
ถ้าขายบรูโน่ออกไปได้ร้อยล้านปอนด์แต่เราไม่รู้ว่า
กดทำไม เออกดเดี๋ยวดีแล้ว
ใครจะมาทดแทนบรูโน่ตรงนี้ได้
เมื่อกี้เขามา
มันอาจจะมันอาจจะ บอกว่าสมมติว่าถ้า ขายบรูโน่ไปได้ร้อยล้านไปหาใครสักคนหนึ่งกลับมาซื้อเข้ามา ห้าสิบหกสิบ ล้าน แต่ความเป็นผู้นำหรือความเป็นความมีเสถียรภาพหรือหัวใจหรือแกนกลางของทีมหาตรงนั้นไม่ได้ครับ
ซื้อรักบี้ดีกว่าทุกคน ซื้อแชร์
ฟุตบอลมันต้องมีแบบนี้ครับ
เฮ้
ฟุตบอลต้องมีแบบนี้ ถ้า
ไม่มีตังค์ซื้อแชลงแล้ว
ถ้าบรูโน่ยังอยู่มันก็จะมีเรื่องแบบนี้ยังอยู่กับทีมนะครับ
แชลงอยู่นี่
คราวนี้มาดูอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของมันสมองในเกมรุกนะครับ เอ่อมันสมองในเกมรุกเนี่ยผมว่าภาพในซีซั่นหน้ามันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับบรูโน่อาจจะไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างและเมื่อมีมาเทอุส คุนญ่าเข้ามาและที่สำคัญถ้าเกิดว่าเราได้เอมบูโม่เข้ามาแล้วเนี่ยบทบาทของบรูโน่ผมเชื่อปีหน้าก็จะเปลี่ยนไป
เรารู้เพื่อนมีตังค์เยอะ
ปีหน้าบรูโน่ก็อาจจะไปเล่นในลักษณะของมิดฟิลด์แบบ
ซื้อของให้หน่อย
holding มากขึ้นไม่รู้นะอันนี้อันนี้ก็อาจจะต้องดูตอนช่วง pre-season แหละอันนี้เป็นเพียงแค่การ
<laughs> หิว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 
การคาดการณ์
หิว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 
ดังนั้นบอลทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเคยเกิดขึ้นกับบรูโน่มันอาจจะไม่ต้องทำอย่างนั้นแล้ว
อุ๊ย
ลุกก็เอารับก็ต้องทำ ไล่ล่าก็ต้องไล่ press ก็ต้องไล่บรูโน่อาจจะไม่ใช่ไม่ใช่เดอะแบกในในแต่ละเกมต่อเกมอีกแล้วถ้าเกิดว่ามีคนมาช่วยแบ่งเบาภาระเรื่องของเกมรุกนะครับแต่บรูโน่ยังคงมี
<coughs> บาร์เทนเดอร์น็อกแล้ว เพื่อนฮิวให้เราแล้ว
เรื่องของมันสมองและก็วิสัยทัศน์ในเกมรุกโดยเฉพาะการกำหนดว่าทีมจะบุกตอนไหนจะรุกตอนไหนจะเร็วตอนไหนจะช้าตอนไหนจะสั้นตอนไหนจะยาวตอนไหนซึ่งบรูโน่จะ จะยังคงมีส่วนช่วยทีมในลักษณะแบบนี้รวมถึงลูกนิ่งลูกตั้งเตะด้วยครับซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีนะฮะ
เคาะไม้เท้าไปอีกหนึ่งกลุ่ม อีตาแจ็คจะอยู่นี่ไหมอีตาแจ็คอยู่นู่น เขาเฝ้าที่ไหน ร่างไอวี่อยู่ไหน
คราวนี้ มาดูเรื่องของการ ไปสกอร์เรื่องการแอสซิสต์ปีหน้าก็อาจจะยังไม่ได้เห็นภาพนั้นชัดนะฮะก็พูดเหมือนเดิมว่า pre-season ถึงจะรู้แหละนะครับว่า
เปิดประตูต่อดีกว่า ไม่งั้นค่อยวิ่งหนี ประตูใกล้เสร็จแล้วเพื่อนมาเร็ว มาเร็วเลย
บรูโน่จะยืนตรงไหนจะอยู่ใกล้กรอบเขตโทษหรือเปล่าหรือว่าจะ
ประตูเสร็จแล้ว ประตูเสร็จแล้ว
อยู่ห่างจากกรอบเขตโทษมากขึ้นถอยบทบาทมาเป็น
ไปเร็ว
ตัว holding
ไปเร็ว
มากขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องตามดูในซีซั่นหน้า
ไปเร็ว โอ้โอ้ไปเร็วเพื่อน บ๊ายบาย
แล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องของทัศนคติและก็ความเป็นมืออาชีพของบรูโน่ที่ต้องบอกว่าไม่เคยหย่อนยานเลยนะครับไม่เคยมี
ทัน yes เพื่อนออกทัน ฮ่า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  มาดูคนอื่นบ้าง
เรื่องที่จะทำให้เรารู้สึกกังวลรู้สึกเสียหายเกี่ยวกับตัวของบรูโน่เฟอร์นันเดส
เย้ เก๋ล่ะ อ้าว เก๋
ถ้าเกิดว่าเราไปย้อน
อ้าว โอเค เก๋ออกหลุม
ดูสถิติของเจ้าตัวนะครับ
เย้เสมอทุกคนเสมอ
เอ่อ เรียกว่ามีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ
ไปแล้วบ๊ายบาย